Android นี่เราก็สามารถจะต่อ YouTube เล่นได้เลยนะครับ นี่ครับมี YouTube เล่นนะครับเล่นได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมวิทยานะครับจากเต็นท์รถบ้านคุณวิทยานะครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวรถสวยเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ครับเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากครับอัตราเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรครับในสเปคของ Mitsubishi นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคันนี้จะมีความพิเศษยังไงบ้างสภาพเป็นยังไงและดูพวกตะเข็บภายในซอกประตูนะครับว่าคันนี้มีชนมีโทนมีอะไรมาหรือเปล่านะครับไปดูเลยครับนะครับเดี๋ยวผมจะขอเล่าสเปคคร่าวๆของรถคันนี้ก่อนนะครับคันนี้นะครับก็จะเป็น Mitsubishi นะครับเป็นรุ่นเอ่อ Mirage นะครับเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับไมเวกนะครับ ตัวนี้สภาพโดยรวมก็ถือว่าสวยมากครับวิ่งเพียงแค่แสนโลนะครับปี สิบแปด นะครับมีแม็กมีอะไรมาให้พร้อมๆเลยนะครับคันนี้แรงม้าอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับแล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันเนี่ยถือว่าสูงมากครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรครับถือว่าประหยัดดีมากเลยครับเหมาะมากเลยครับสำหรับผู้ที่จะซื้อไปใช้งานไม่ว่าจะขับไปโรงเรียนหรือว่าขับไปรับส่งลูกหรือว่าขับไปจ่ายตลาดสำหรับแม่บ้านนะครับได้หมดเลยนะครับขับต่างจังหวัดก็พอได้นะครับแล้วก็คันนี้นะครับออกป้ายแดงมาราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บาทนะครับ ห้าแสนเศษๆนิดๆนะครับเป็นตัว GLX นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพรอบคันกับภายนอกภายในเครื่องยนต์และเราไปลองขับขี่กันนะครับว่าคันนี้การขับขี่จะดีขนาดไหนนะครับไปกันเลยครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพโดยรวมรอบคันนะครับว่าคันนี้ สีจะบางเดิมขนาดไหนแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าคันนี้ถือว่ารถสวยมากครับบางเดิมทั้งคันครับอ่ะมาดูเลยครับเริ่มจากนี่เลยครับ แก้มขวานะครับ บางๆ ผิวใสบางๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆใสๆนะครับมีล้อแม็กมาให้นะครับขอบสิบห้านะครับ ล้อแม็กสวยๆครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับก็ใช้ได้อีกยาวๆครับดอกดีอยู่นะครับ ไฟหน้าใสๆนะครับ นี่ครับมีคิ้วโครเมียมตรงนี้มาจากโรงงานนะครับกระจังหน้าสวยๆเลยนะครับไม่มีรอยถลอกเลยครับนี่ครับฝากระโปรง ฝากระโปรงบางๆเดิมๆนะครับ ไฟหน้าด้านซ้ายนี่ครับสวยๆบางๆเดิมๆครับ กันชนไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขูดขีดนะครับแก้มบางผิวสวยนะครับเดิมๆนะครับนี่ครับกระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับครบๆเลยครับ กระจกไม่มีรอยแตกรอยบิ่นเลยนะครับนี่ครับภาษีหมด สองห้าหกแปดนะครับกรกฎาครับอีกยาวๆเลยครับอีกเป็นปีเลยครับ ประตูด้านซ้ายนะครับบางๆเดิมๆครับนี่ครับ สวยๆครับผิวดีมากครับคันนี้ ประตูหลังครับนี่ครับบางๆครับผิวสวยๆครับ ผิวนี่ถือว่านี่ครับสวยมากครับไม่มีรอยขูดขีดนะครับไม่มีรอยคลื่นอะไรนะครับบางๆเดิมๆครับ เสาหลังนะครับสะโพกซ้ายสวยๆนะครับกันชนนะหลังเดิมๆนะครับจะมีรอยขูดขีดบ้างนะครับเดี๋ยวคัดออกให้นะครับ ไฟท้ายก็ใสๆเดิมๆนะครับบางๆนี่ครับสัญลักษณ์ Mirage นะครับ โลโก้ Mitsubishi นะครับมือเปิดจะเป็นแบบนี้นะครับเปิดง่ายครับ ใช้สะดวกจะมีทับทิมด้านหลัง เพื่อเอ่อความปลอดภัยให้ด้วยนะครับไฟท้ายด้านขวาเดิมๆไม่มีรอยแตกไม่มีรอยบิ่นเลยครับ นี่ครับล้อแม็กสวยๆนะครับสะโพกสวยๆครับบางๆครับ คันนี้ถือว่าสีเนี่ยบางๆเดิมๆเลยครับ นี่ครับบางทั้งคันเลยครับประตู สวยๆใสๆอ่าดูหลังคาหน่อยครับ นี่ครับหลังคาก็บางๆนะครับไม่เคยทำสีครับหลังคาแล้วก็มีเสาอากาศวิทยุนะครับ โอ้โหคันนี้ถือว่าบางมากครับ เดี๋ยวเราลองไปดูเอ่อตะเข็บภายในนะครับไม่ว่าจะประตูแล้วก็ห้องเครื่องยนต์ข้างหน้าข้างหลังนะครับไปดูกันเลยครับ นี่ครับมาดูตะเข็บภายในครับ ดูรถนะครับก็ต้องดูตะเข็บก่อนเลยครับนี่ครับตะเข็บเดิมๆครับจากโรงงานครับไม่ได้ปั้นเองนะครับอันนี้ ลองเอาเล็บจิกลงไปดูครับตะเข็บโรงงานเวลาเล็บจิกนะครับมันจะบุ๋มนะครับแล้วก็จะเด้งขึ้นมานะครับไม่แข็งและไม่ดิบจนเกินไปนะครับนี่ครับตะเข็บเดินสวยงามนะครับเดิมๆครับนี่ครับทั้งเส้นนะครับเวลาดูรถต้องดูให้มันอยู่ทั้งเส้นนี้นะครับถ้ามีหว่งมีแหว่งไปแสดงว่ารถคันนั้นทำมาแล้วครับ แล้วก็มาแกะ รอยดูเม็ดอาร์คครับแกะยากครับคันนี้นี่ครับนี่ครับเม็ดอาร์คต้องเดิมๆบางๆอย่างนี้ครับเราดูรถดูให้ทั่วไปให้ครบๆเลยนะครับ นี่ครับแต่คันนี้ผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับเพราะคันนี้เดิมๆบางๆแล้วผมดูมาหมดแล้วนะครับถ่ายให้ดูเฉยครับอ่ะมาดูหัวน็อตหน่อยหัวน็อตประตูนะครับนี่ครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ แบบนี้ครับอ่ะดูอันนี้ชัดๆนี่ครับสวยๆใสๆนะครับกรอนประตูนะครับยังเงาวิ้งอยู่นะครับเพราะรถปีใหม่ครับปีสองพันสิบแปด อ่ะมาดูประตูด้าน หลังกันบ้างครับหลังซ้ายหลังซ้ายนี่ครับโอ้โหตะเข็บเดิมๆครับเดิมๆเลยครับมีปุ่มล็อกเด็กด้วยด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ล็อกเด็กนี้พอล็อกแล้วเนี่ย คนข้างในไม่สามารถเปิดออกมาได้ครับต้องให้คนข้างนอกเปิดให้นะครับเราล็อกได้นี่ครับแล้วก็มาดูซีลประตูหลังนี่ครับเดิมๆสวยๆโอ้โหสวยใสมากคันนี้ เหมาะมากเลยครับแม่บ้านนักศึกษานะครับซื้อไปใช้ไปเรียนนะครับประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับประหยัดพอๆกับมอเตอร์ไซค์นะครับคันนี้ นี่ครับรอยเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆใสๆครับ อ่าดูฝาท้ายต่อ นี่ครับ ฝาท้ายนะครับ นี่เราดูนี่ก่อนเลยครับรอยเม็ดอาร์คตรงนี้ครับ นี่ครับเม็ดอาร์คนี่ครับเดิมๆนะครับไม่เคยเฉี่ยวไม่เคยชนนะครับคันนี้ นี่ครับแล้วก็ดูเอ่อนี่ครับ น็อตครับว่าน็อตฝาท้ายมีรอยแกะหรือเปล่าครับอันนี้ไม่มีนะครับถือว่าเดิมมากๆครับแล้วก็นี่ครับซีลซีลฝาท้ายอ่าไล่ขึ้นมานี่เลยครับ ซีลฝาท้ายเดิมๆเลยนะครับนี่ครับ โอ้โหถือว่าคันนี้สวยมากเลยนะครับ ไม่เห็นชัดๆไหมครับอ่าส่องเลยครับเอาเล็บจิกดูครับ ซีลเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าดูหัวน็อตด้านนี้หน่อย นี่ครับเดิมๆนะครับหัวน็อตเดิมๆสวยๆใสๆนี่เม็ดอาร์คนี่นะครับถ่ายเลยครับ โอ้โหถือว่าเดิมมากครับอ่ะเราไปดูประตูฝั่งซ้ายกันต่อให้ฝั่งขวาอ่ามาดูประตูด้านขวากันต่อนะครับประตูหลังนะครับโอ้โหนี่ครับเดิมๆครับซีลโรงงานครับเล็บจิกดูครับดูว่าเดิมไหมครับนี่ครับเดิมๆครับเดิมแน่นอนครับ ไม่เดิมนี่ไม่เดิมนี่มาด่าได้เลยครับอันนี้ อ่ะดูซีลหน่อยครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันไปเร็วๆเลยครับ นี่ครับโอ้โหซีลสวยงามนะครับเม็ดอาร์ค อยู่ครบๆทุกเม็ดนะครับตัวนี้ไม่เคยทำสีแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ อ่ะดูประตูหน้าครับ นี่เปิดมาแล้วครับประตูหน้านะครับ ประตูหน้าเดิมๆนะครับซีลเดิมๆนะครับสวยๆใสๆเลยครับ ใส่ข้างล่างด้วย ซีลนะครับอยู่ครบนะครับอ่าดูเม็ดอาร์ค นี่หน่อยนะครับ แน่นมาก แน่นมากโอ้โห นี่ครับเม็ดอาร์คครบๆนะครับไม่มีรอยทำสีนะครับไม่มีสีโป๊ปิดทับไม่มีอะไรนะครับนี่ครับคมๆแบบนี้นะครับ อย่างนี้แหละครับเขาถึงจะเรียกว่ารถเดิมจริงๆนะครับเดี๋ยวไปดูฝากระโปรงครับ ห้องเครื่องยนต์ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะครับรถส่วนใหญ่นะครับไม่ชนหน้าก็ชนหลังครับแต่หลักๆครับก็ส่วนใหญ่จะชนหน้าครับถ้าเดถ้ามีอุบัติเหตุมานะครับแต่คันนี้รถคันนี้ครับถือว่าเดิมมากครับไม่มีชนแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูเริ่มต้นจากดูฝากระโปรงก่อนเลยครับดูซีลเริ่มต้นเลยครับนี่ครับอย่างที่บอกนะครับดูซีล ถ้ารถเดิมๆครับซีลจะต้องเป็นแบบนี้นะครับเดิมๆครับแล้วตรงนี้จะไม่มีทำสีนะครับจะต้องเดิมๆครับเราเอาเล็บจิกดูครับปุ๊บ ถ้ามันเด้งมันมันยุบลงไปเนี่ยแล้วก็เด้งขึ้นมาสักแป๊บนึงเนี่ยแสดงว่าเดิมครับแล้วก็ไม่นิ่มและไม่แข็งจนเกินไปนะครับถ้านิ่มเกินไปเนี่ยก็จะเป็นพวกซิลิโคน มายาไว้หรือไม่ถ้าเป็นแข็งก็เป็นสีโป๊ครับอันนี้เป็นเป็นซีลโรงงานครับมันจะแข็งแข็งนิ่มๆครับไม่แข็งและไม่นิ่มจนเกินไปนี่ครับดูครับแล้วก็ดูมันไล่ยาวมาเลยครับดูตามเส้นนี่ครับ เส้นต้องยาวมานะครับแล้วก็ดูสติ๊กเกอร์ครับว่ามีสีแลบขึ้นมาข้างบนหรือเปล่าสติ๊กเกอร์ต้องอยู่บนสีนะครับไม่ใช่สีมาทับสติ๊กเกอร์อย่างเงี้ยถือว่ารถทำมาอย่างเงี้ยเดิมๆครับคันนี้นี่ครับ เดิมๆครับ หาดูหัวน็อตด้วยครับ แล้วก็ดูรถเราดูหัวน็อตครับมีรอยแกะหรือเปล่าครับ อย่างนี้ก็ถือว่าเดิมๆนะครับนี่ครับ แล้วก็ดูแก้มครับแก้มมีรอยแกะหรือเปล่าครับดู ซุ้มล้อเบ้าโช้คนี่ครับนี่เดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับอ่ะมาดูคันหน้าหน่อยครับ รถคันนี้คันหน้าก็ดูนี่ครับดูรอยเม็ดอาร์คตรงนี้นะครับ เม็ดอาร์คต้องชัดๆแบบนี้นะครับอ่ะซูมเลยครับซูมเลยครับนี่ครับคันหน้าเดิมๆนะครับรูกลมนะครับ ไม่เคยทำนะครับคันนี้คันหน้าเดิมๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคันนี้ นี่ครับอ่ะแล้วดูซุ้ม ซุ้มเบ้าโช้คฝั่งขวานี่ครับก็จะมีซีลตรงนี้ครับแล้วก็เล็บจิกดูเลยครับมันจะไม่นิ่มและไม่แข็งจนเกินไปนะครับกดลงไปก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในแล้วเราไปลองขับขี่กันครับว่าคันนี้ออปชั่นจะเป็นยังไงบ้างครับไปกันเลยครับ นี่ครับคันนี้ครับสภาพภายในก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากเลยนะครับนี่ครับไม่ว่าจะเป็นคอนโซลนะครับคอนโซลสภาพเบาะนะครับเบาะทั้งสี่สี่ตัวนะครับเบาะสวยครับไม่มีรอยขูดขีดไม่มีผ้าขาดไม่มีถลอกนะครับพื้นเพออะไรสวยหมดนะครับแผงประตูดูดีนะครับไม่มีรอยขีดข่วนอะไรนะครับ นี่ครับคอนโซลกลางใส่คอนโซลกลางนะครับนี่ครับคอนโซลกลางก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับมีที่วางแก้วให้หนึ่งอันนะครับข้างหน้าอีกสองอันนะครับก็ที่วางของได้นะครับ หัวเกียร์ก็แบบนี้ครับตรงนี้ก็เป็นแบบเงาๆถือว่าสวยงามนะครับ อ่ะดูเบาะหลังบ้างครับ เบาะหลังนี่ครับก็โอ้โหสภาพเหมือนแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับคันนี้ เบาะหลังนี่สวยเลยครับผ้าเพออะไรสมบูรณ์แบบเลยครับ นี่ครับ แน่นๆครับแน่นๆครับไม่มียุบไม่มีบุ๋มผ้าสวยไม่มีขาดครับ เดี๋ยวเราไปดูสิ่งอำนวยความสะดวกที่ให้มากับคันนี้ครับว่ามีอะไรบ้างอ่ะไปกันดูไปดูกันเลยครับ นี่ครับสำหรับคันนี้ครับก็จะเป็นกุญแจรีโมทให้มานะครับจากโรงงานนะครับ อ่ะสตาร์ทเครื่องครับ คันนี้ที่พิเศษนะครับก็จะมีเอ่อจอ Android เพิ่งติดมาเลยนะครับติดมาให้นะครับ เพราะจออันเก่าจออันเก่านี้ค่อนข้างโบราณผมเลยไปเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ครับอ่ะจอ Android นี่เราก็สามารถจะต่อ YouTube เล่นได้เลยนะครับ นี่ครับมี YouTube เล่นนะครับเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็ แอร์นี่ก็จะเป็นระบบมือหมุนนะครับแอร์นี่ก็ถือว่าเย็นนะครับมีปุ่มเปิดปิดให้ลมเข้าลมออกภายนอกนะครับช่องแอร์ก็เย็น ลมพัดสบายครับแล้วก็จะมีปุ่มปรับตรงนี้นะครับคอยปรับเครื่องเสียงนะครับปรับเสียง ดังเสียงเบาปรับหาคลื่นหาช่องนะครับแล้วก็มีโทรศัพท์ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกพับไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ครับ เราก็สามารถพับได้นะครับพับกระจกไฟฟ้านะครับเวลาไปจอดเพื่อความปลอดภัยไม่ให้ใครมาชนกระจกเราหลุดไป กระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็มีตัวระบบกันล้อลื่นไถลอันนี้ด้วยครับนี่ครับกดนี่ ต้องขับครับถึงจะขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีระบบเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มี central lock มีกระจก ออโต้นะครับกดทีเดียวนะครับ ขึ้น ระบบภายในก็ถือว่าให้ option มาพอสมควรนะครับมีไฟอ่านหนังสือตรงนี้นะครับ นี่ครับม่านบังแดดก็มีกระจกสองหน้ามาให้ด้วยนะครับครบๆด้านนี้มีหรือเปล่าด้านนี้ไม่มีนะครับ ก็มีแอร์แบ็กคู่ให้นะครับเบรก เอ บี เอส นะครับคันนี้ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบการขับขี่กันนะครับว่าคันนี้ขับแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปกันเลยครับ ดูเลขไมล์ก่อนคันนี้ คันนี้ก็เวลาขับก็จะมีบอกสถานะด้วยนะครับว่าอัตราเฉลี่ยใช้น้ำมันกี่ กี่ลิตรต่อร้อยกิโลนะครับ นี่ครับแล้วก็บอกเลขที่เข้าศูนย์นี่กี่กิโลนะครับนี่วิ่งต้องวิ่งอีก สองหมื่น นะครับถึงจะเข้าศูนย์ ตอนนี้คันนี้วิ่งไปทั้งหมด หนึ่งแสนเก้าพัน กิโลนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยครับ ตรงนี้จะเป็นเครื่อง เอ็ม วี นะครับเครื่อง เอ็ม วี เนี่ยก็จะดีตรงที่ว่า มันจะได้อัตราเร่งที่ดีในรอบต่ำนะครับคล้ายๆ วี เทค ของ Honda ครับ ระบบแปรผันวาล์วอัจฉริยะนะครับ ทำให้เวลาออกตัวเนี่ยรถจะวิ่งดีนะครับจะออกตัวได้เร็วขึ้น แรงขึ้นนะครับพูดง่ายๆ การขับขี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ดีครับศูนย์เสริญดีนะครับปล่อยมือได้นะครับความนุ่มนุ่มนวลก็โอเคครับอัตราเร่ง ถึง เอ่อถึงจะเป็นเครื่องแค่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี แต่อัตราเร่งก็ดีมากนะครับก็เหยียบพุ่งดีนะครับเบรกดีนะครับ เป็นรถเล็กที่ คล่องตัวดีนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับยี่สิบสามกว่ายี่สิบสามกิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ถือว่าประหยัดมากเลยครับ ประหยัดพอกับมอเตอร์ไซค์ออโต้รุ่นเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับอัตราเร่งเครื่องไมเวกนี่ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ เหยียบแล้วมาเลยครับตามใจสั่งครับไม่อืดอย่างที่คิดนะครับ การทรงตัวนี้ก็ถือว่า Mitsubishi นี่ทำออกมาได้ดีนะครับค่อนข้างที่จะเกาะถนนนี่นะครับ นี่ครับ ศูนย์ดีครับ ช่วงล่างก็นิ่มนวลดีนะครับไม่กระไม่เอ่อไม่กระด้างอะไรเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองต่อเน็ตเล่นเล่นวิทยุ Android ดูนะครับ นี่ครับเล่น YouTube ได้นะครับ โอเคเลยครับ เปิดก่อน ซื้อไปใช้งานครับรับรองคุ้มค่าแน่นอนครับราคาเพียงแค่เลขสองนิดๆนะครับ ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับ ผ่อนเดือนละแค่ สี่พัน กว่าๆครับผ่อนก็ พอกับมอเตอร์ไซค์เลยครับ ขับคันนี้เลยครับนี่ครับฝนตกไม่เปียกครับ วงเลี้ยวเมื่อกี้ยูเทิร์นมาก็ถือว่าแคบใช้ได้เลยนะครับขับง่ายครับ หาที่จอดง่ายครับขับสบายๆครับ ไม่ต้องไปซื้อรถไฟฟ้าเปลืองเงินเปลือง เสียวในเรื่องเอ่อชาร์จแบตเรื่องแบตเสื่อมครับคันนี้ครับสองแสนนิดๆซ่อมที่ไหนก็ได้ครับเติมน้ำมันได้ทั่วประเทศครับไปได้ทั่วประเทศครับไม่ต้องกลัวเรื่องชาร์จไฟประหยัดด้วยครับ เป็นรถห้าประตูที่ถือว่าอเนกประสงค์อีกคันหนึ่งเลยนะครับ ภายในก็อุปกรณ์ทำมาค่อนข้างที่จะเนี้ยบนะครับประกอบมาดีเลยครับ วัสดุดีครับพูดง่ายๆสนใจมาดูรถเต็นท์เราก็มาได้ครับเราอยู่ถนนเอกชัยนะครับตรงข้ามกับโรงพยาบาลเอกชัยเนี่ยครับพอเจอโรงพยาบาลเอกชัยปุ๊บนะครับก็ชิดขวาแล้วยูเทิร์นได้เลยครับก็จะเจอเต็นท์รถบ้านคุณวิทยาเลยนะครับ นี่ครับพอเลยโรงพยาบาลเอกชัยมาแป๊บหนึ่งนะครับเราก็ชิดขวาละยูเทิร์น วันนี้ก็ฝนตกโปรยปลายมานะครับ สร้างความชุ่มชื้นให้กับประเทศไทยนะครับ ตกมาสองวันแล้วครับ ยังไงเพื่อนๆก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ระวังเป็นหวัดนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจาก รถบ้านคุณวิทยานะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันนะครับ ว่าคันนี้ราคาเปิดที่เท่าไหร่มีเงื่อนไขอะไรยังไงบ้างนะครับ ไปกันเลยครับ ครับสำหรับ MITSUBISHI MIRAGE คันนี้นะครับเราตั้งราคาไว้เพียงแค่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับรับรองครับว่าถูกที่สุดในตลาดแน่นอนครับนะครับราคานี้สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนเดือนประมาณ สี่พัน บาทครับผ่อนสบายๆนะครับเหมือนผ่อนมอเตอร์ไซค์ครับ สี่พัน ฝ่าครับไม่ต้องใช้เงินดาวน์ออกรถนะครับ สนใจมาดูได้ครับที่เต็นท์รถบ้านคุณวิทยานะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกด Like กด subscribe ให้ทางช่องเราด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car